ครับคลิปภาพที่ท่านเห็นอยู่ต่อไปนี้นะครับก็ยังเป็นส่วนของการร้องเรียนผู้นําท้องถิ่นภายในตําบลหนองม่วงอําเภอบริบูจังหวัดมหาสารคามนะครับอาแล้ดับภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ,บเป็นการร้องเรียนเกี่ยวกับผู้นําท้องถิ่นทําการทุจริตหลังจากกรณี15ข้อกล่าหารค้าชุมชนแล้วยังมีกลุ่มธนาคารเข้านะครับที่ชาวบ้านตําบลหนองม่วงอำเภอบัวบูจังหวัดมหาสารคามได้นํเข้ามา รวบรวมกันนะครับทำเป็นมาอมเป็นธนาคารข้าวประจำตำบลหมู่บ้านนะครับซึ่งจำนวนข้าวที่มีนะครับในเบื้องต้นข้อมูลคร่าวๆนะครับประมาณ5้าสิตันนะครับซึ่งผู้นำตัวแทนชุมชนนะครับตัวแทนชาวบ้านนะครับท่านคนนี้นะครับชื่ออะไรครับบุญจินครับบุญจินนะครับบุญ, in บญจินนะตะคุณเนระเลียงนะครับเป็นผู้นำ ็นตัวแทนชาวบ้านนะครับที่จะได้เล่าเกี่ยวกับธนาคารข้าวนะครับธน,ธนาคารข้าวนะครับเป็นกลุม่เาม,าอมเอามารวมกันนะครับเอามาออมเอามารวมกันเป็นสมุดธนาคารข้าวบ้านโนนม่วงนะครับก็จะมีลายชื่อสมาชิกนะครับเป็นสมุดเล่มเล็กๆสีเหลืองที่ขัานเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นลายชื่อของสมาชิกนะครับที่ได้เข้าร่วมกลุ่มสมาชิกชื่อไทยนามสกุลอะไรบ้านอะไรหมู่ที่เท่าไหร่นะครับ จำนวนข้าวข้าวๆนะครับ50ตันนี้ได้หายไปนะครับไม่มีวี่แววจากผู้นําท้องถิ่นไม่มีการชี้มูลว่าข้าวนี้หายไปไหนนะครับเอกาสารร้องเรียนจากตัวแทนชาวบ้านที่เห็นอยู่ขณะนี้นะฮะปิดการนําข้าวไปขายนะครับแล้วข้าวนั้นหายไปไหนซึ่งในธนาคารข้าวในยุ้งฉางไม่มีข้าวแม้แต่เม็ดเดียวในขณะนี้ก็เป็นเวลาผ่านมาหลายปีแล้วจํานวนเงินที่ขายข้าวไป ไปไหนข้าวหายไปไหนนะครับเดี๋ยวท่านผู้นี้จะเล่าข่าวๆให้ฟังนะครับเอาพี่ตกลงข้าวมีจริงไหมครับมีข้าวไม่มีนะครับข้าวไม่มีนะฮะข้าวไปไหนครับข้าวข้าวรู้สึกว่าเขาเอาไปขายหมดแล้วครับข้าวไปขายหมดแล้วผู้นำผู้นำเอาไปขายหมดนําไปขายหมดนะครับเป็นเสียงยืนยันจากชาวบ้านว่าผู้นําท้องถิ่นได้นําข้าวไปขายนะครับวันนี้องค์การสืบสวนการพุกจิตเอฟไอโอของเรา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการจัดติดงทุนเที่ยงเขตอำเภอบรรพรีจังหวัดมหิดลนะครับได้เข้าสัมภาษณ์ส่วนนะครับจากชาวบ้านที่เห็นอยู่นะครับและหลายคนนะครับที่ได้ถือสมุดนมาคิดข้าวนะครับวันนี้เราจะเอาเรื่องนี้เข้ามติที่ประชุมนะครับให้ฝ่ายสืบสวนฝ่ายกฎหมายเจาะประเด็นเกี่ยวกับธนาคารข้าวอีกเทปหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งภายในข้อกล่าวหา15ข้อกล่าวหาของปปชจังหวัดมหคามชี้มูลความจริงนะครับ ว่ามีมติเห็นชอบในการทุดจิตจริงนะครับในการทุจจิตจริงนะฮะซึ่งเป็นเอกสารชี้มูลจากปปชจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งแจ้งไว้ตั้งแต่ปี2562นะครับเมื่อวันที่7สิงหาคมนะครับแต่ยังไม่มีผลที้ยมหายไปนะครับวันนี้เ i o ไอของเรานะครับองการสืบสวนการทุดจิตจ,จะเข้าจ่อลึกนะครับประเด็นนะครับ เกี่ยวกับธนาคารข้าวนะครับซึ่งจะมีรูปถ่ายมีใบซื้อขายมีใบรับจำนำข้าวนะครับมีการขนข้าวไปขายนะครับเป็นพยานหลักฐานนะครับซึ่งทางตัวแทนชาวบ้านได้เก็บรวบรวมไว้นะครับก็จะได้ส่งต่อองค์การสืบสวน FIO ในส่วนกลางเป็นลำดับต่อไปครับ